ไปเดี๋ยว
ฮะ
ตายจริง
ตำไปเบิ่งดู
ใส่เอ็น ใส่เกียร์
อย่าง ไอ้เกี๊ยวมาใส่ครับ
สูตรเลยวะ
น้องแต่กินกันตายว่าเขาแรกกับมาใส่ไข่เจียว
มันบ่เสีย สุดรสธุรกิจหลาย
มีแต่บักเขียไอ้
ไม่หลายแถบหลายครับ
มะม่วง
ชูรสครับชูรสเครื่อง
เอาแล้วครับ
มวนไฟน้ำท่วมด้วยเดี๋ยวนี้
ครก
พี่แกก็ตาม
โอ้ไฟกระพริบอ่ะ
แยกฝากของ
ของสั่นจังเลย
มีเอามาใหม่ก็ได้ที่กับบักน้ำมันในตู้เย็น
เอาเห็นกันบ่เลย
นี่บักน้ำในตู้เย็น
คิดดีจังหลอดนะไฟนี่ไหม
เจ้านี่ก็เดือนละหาร้อยกว่า
โอ้ยอย่าว่าไปใส่นี่มัน
นั่งว่ะแพงต่อ
ถ้าบ้านบ่อยู่เป็นเย็นก็มันก็ดูด
ได้เปิดออกซิเจนปลาบัดมือบัดคืนเดือนละสี่ร้อยนี่
หาร้อยกว่าเลยพี่แกหาร้อยปลายแล้ว
นั่งดีๆนั่งดีๆตั้งอยู่ไสตั้งอยู่ทางหมุน
อืม
นี่เฮียประกอบปะ ประกอบก็เสียประกอบก็เสีย
อืมคิ้ว
บักกอกบ่แซ่บ
มีอยู่ดิเอาอีกได้ปะ
มันมะนาวมันเป็นส้ม
คุณระวังขี่บ่ได้เป็นไงล่ะ ตำหลายคนตัวนี้
อืม
พี่แกนี่ใส่ใส่ญี่ปุ่นเราทำนะ
มามามา หูเลี้ยงหูเลี้ยง
เบอร์แบบนี้บักแตง มาละ
ไอ้บ้าบัว
ใช่ใช่ใช่โอเค
บักแตง บักแตง
หมูแตง
แป้ง
แตง
แตง
แม่ประเดี๋ยวสูตรใดหน่อย
มอแม่ขวดนี้อันนี้บ่แสบเข้มก็เกี่ยวกันบ่นี่
อ้าว
พี่หนึ่งละตัวละซื้อ
เป็นได อืมเขย่าก่อนดื่ม
ตอนนี้เขาเปิดเบิดอีหลีเบิดยี่ห้อแล้ว นั่น
เฮ้ยฝนตกว่ะ อื้อหือ มาแล้ววะ
ปลาแม่เหลี่ยม
เอามาไว้กันนี่เนาะ แต่มาถึงย้ำมาละ
อืม
เพราะมันผ่านมาดู
อืมอืมอืมเอ
อ้าเสียแท้อีหลีคนนี้
อ
เขาจะเสียงจำกันรู้แล้ว คือประกาศครับ
ตำไม่พี่เหน่งมันเสียบโคกกูนี่มึง
เจ๊
อืม ปลามาถือ
ดีดีดี นี่แหละอาชีพต่อไป
แบบเด็ดนั่นเกียวเกียวเกียว
เกม ต้องคอยฟ้ากันนะแล้วเสือกันยินได้
ไม่เจอเคี้ยนี่
เออลืมเสือไปอยู่หันอ่ะ
เออ
ลืมอีหลี
เยี่ยมมากรถบัสกันทางน้ำ
พี่เดียวพาเฮ็ดนี่ไว้ขายนี่
คุกเข้าต่ำหมดเนาะ
เอาป่ะน้ำมะขาม
ถามเลย
เอาอยู่
ว่าแบบคนยังหนียังไงนะพ่อวะ
ว่า คนอยู่บ้านไรครับ
แต่คุกเข้าต่ำหมดคนหนึ่ง เออนี่จะเสียงฝนแบบ ฝนตก ส่วนมันกินแรง เอาเอาไปจังเลยก็
แล้วก็ติดตามให้ได้เว้ย
บอกว่าถือ เอ้ยเป็นตานัวเหรอวะ
หามือเหรอครับ
เออ
ใส่เลยใส่ลงไป
เอาเอาเอานั่งเบิ่งนั่งเบิ่ง
เรียนรู้ไว้ได้ลูกได้เมียนี่บ่ลำบาก
เห็นมา
ใส่
เน้นกันว่าถ่ายกินล่ะ
อ่านิจังวาตาคัง
ใส่บ่ดิ
ใส่ครับกระถินครับ
ใส่ใส่ไปเลยใส่เลย
อ่าใส่เลย
ไม่พูดดอกไม่พูดดอก
ปกติต้องเอาไปทอดก่อนนะ
นี่หยัง
กระถินทอดกระถิน
ทอดกระถิน
ทอดแล้วทอดแล้ว
ทอดอะไรก็ได้แต่อย่าทอดทิ้ง
ทอดแล้วเลยอากยากกันยุ่นดิ
มันผ่าน มันผ่านมาแล้วมันผ่านมาแล้ว
อะไรวะ
ใส่เยอะก็อร่อยมาก ใส่สองตัวพอ
อืม
สองตัวอยู่เลย
ของมันบ่กวางมันบ่มีหนึ่งจุดห้าวะ
ขอบคุณทำไมความรักใจ
พอ
อ้าวไปไงกับหลานเนี่ยิ
ของจร ง
ไปไงกับหลานเฮ็ดหยังกันเนาะ
อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บหลาย
เรื่องจริงวะ
แซ่บเลย
คักคักคัก
โอ้ ตำแตงกันเส้น เออปิดไว้ปิดไว้สปอนเซอร์ว่าเขา
ผมว่าให้เป็นพรีเซนเตอร์ได้จ้างมาเป็น เฮ็ดอันนี้เบอร์ประเดกคนนี้พร้อม
โอ้
อืมติดลิขสิทธิ์อีก
ไอ้เบอร์ เออ
อีหลี
มันบ่ลิขสิทธิ์ดอก มันได้โฆษณาฟรี
ไม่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 ได้จ่ายไม่ไม่โฆษณา
นั่นดอก
โฆษณาน้ำกระท่อมดีกว่า หวานเจี๊ยบ อืม
ไม่ ไปบอกค่ะ
ต้องเปล่าคือยังหลายครกแต่
เยงยกเอาไว้งานเลย
ขาดบักหอยว่ะ บักหอยแม่น้อยบ่อยู่ว่ะ
เออกินไปมีแต่ขี้หินเลย ขวดละอัน
มึงนี่
เอาเก็บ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 
อ่าระดับไม่เอา
โอ้ยหมูดีดี
มีซ้อนเลย
ไปนั่นละ
เราไม่ได้สาม
ฮะ
สอนมาสอนมา
ซ่อนครับซ่อน ซ่อนอยู่ไสวะ ซ่อนอยู่นี่ หนึ่ง สองสามสี่ห้า อ่ะไปประมาณห้า
เดี๋ยวนี้สุด
โอ้ โอ้สุดสุดสุด
เตียงมานั่ง
ฮะนี่เด้เตียงนี่เด้เอ้ย
แล้วถ้าผมก้าวขึ้นไปแล้วจานต้องตำคว่ำ
เหี้ยแต่ความกันแล้วกัน
แต่ฝนมันสาดนะ
เหรอ
สาดครับผม แล้วเราก็กลับดีกว่า
โอ้โอ้ขวมแล้วเนาะ <laughs> ผู้ถือเนี่ย
เออ
โอ้โห
จานก็
แล้ว ก็ แล้วหนาว
มาเด้อข้าวแลงบัด
ไม่ของ
<laughs> คือเป็นอ่างๆอ่ะ โอ้ฝนก็ตก
ออกมาไกลออกมาไกลมาจากไม่ดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น้ำย่อยวะ <laughs> รับบรรยากาศดีเลย
เอ้ยอันนี้นะอาทิตย์
น้ำ
น้ำไหม
เออไว้นั่นแหละไว้นั่นแหละ ถึงถึงถึง
เออเนี่ย
โอ้อันนี้ปิดไว้ปิดไว้ <laughs> ไม่นั่งไงเนี่ย
เมียผมนั่งเมียนั่ง น้ำน้ำก็
กูไม่ใช่กับกู เออนะ
หวานวะ
กู
กระพุ
หวาน
ด่ากับกูไอ้มีไว้หัน เออกูยัง
โอ้ย